ขั้นตอนและกระบวนการอบฆ่าเชื้อหน้ากาก N95 ด้วยแสง UVC เพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำอย่างปลอดภัย บุคลากรเบิกหน้ากาก N95 จากผู้ดูแลการเบิกจ่ายหน้ากาก N95 ของแต่ละคลินิก หน่วย ศูนย์ พร้อมลงชื่อในสมุดบันทึกการเบิกจ่าย เขียนชื่อลงบนหน้ากาก N95 ของตนเอง หลังทำหัตถการเสร็จล้างมือ 7 ขั้นตอนด้วยน้ำยา 4% คลอเฮกซิดีนกลูโคเนต เตรียมถุงเพื่อบรรจุหน้ากาก N95 เขียนชื่อ จำนวนครั้งที่ reuse แปะลงบนถุงให้เรียบร้อยก่อนถอดหน้ากาก N95 ถอดหมวกคลุมผม หน้ากากอนามัย หน้ากาก N95 ทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อตามลำดับ โดยหลังการถอดอุปกรณ์ป้องกันตนเองแต่ละชิ้น จะต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ based hand rub เสมอ ถอดหน้ากาก N95 วางลงในถุงที่เตรียมไว้ ปิดถุงให้มิดชิด วางไว้ในตะกร้ารออบฆ่าเชื้อ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ based hand rub ขั้นตอนการอบฆ่าเชื้อหน้ากาก N95 เพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำอย่างปลอดภัย เจ้าหน้าที่อบฆ่าเชื้อนำหน้ากาก N95 ในตะกร้ารออบฆ่าเชื้อ มาทำการอบฆ่าเชื้อ นำหน้ากาก N95 ออกจากถุง ทิ้งถุงที่บรรจุลงในถังขยะติดเชื้อ แขวนหรือจัดวางหน้ากาก N95 ให้พื้นผิวของหน้ากากสัมผัสแสง UVC ให้มากที่สุด ถอดถุงมือทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อ ล้างมือด้วย alcohol based hand rub ปิดตู้อบแสง UVC กดปุ่มสวิตช์เพื่อเปิดเครื่อง ตั้งเวลาในการอบฆ่าเชื้อ กดปุ่ม Start หรือเริ่มทำงาน ในขณะรอให้หน้ากาก N95 ได้รับการอบฆ่าเชื้อด้วยแสง UVC ตามระยะเวลาที่กำหนด ให้จัดเตรียมถุงเพื่อบรรจุหน้ากาก N95 ที่อบฆ่าเชื้อเสร็จแล้ว หยิบหน้ากาก N95 ออกจากตู้อบฆ่าเชื้อ โดยหลีกเลี่ยงการสัมผัสด้านในของหน้ากาก N95 นำหน้ากาก N95 บรรจุในถุงใบใหม่ที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นนำหน้ากาก N95 ที่อบฆ่าเชื้อแล้ว วางไว้ในตะกร้าอบฆ่าเชื้อแล้ว
โอเค เดินไปเลยค่ะ สมมติว่ามี
ถอดอุปกรณ์ป้องกันตนเอง